ผู้หญิงก็ร้าย ผู้ชายก็เลว คอยดิ่งลงเหว อย่าได้มีความสุข ยังคอยยังคิ้วก็ปีนต้นงิ้วกันให้สนุก
เจอกันในเว็บนะน้อง
วันใดที่เธอมีทุกข์ วันนั้นฉันจะสุขใจ ผู้หญิงก็ร้าย ผู้ชายก็เลว คอยดิ่งลงเหว อย่าได้มีความสุข
สวัสดีครับ เดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะครับ
มาประกันตัวผู้ต้องหาค่ะ
ไอ้ยุเนี่ยตั้งแต่พ่อมันเสียเนี่ยมันก็มีเรื่องกับเขาได้ทุกวัน นี่ดีนะ ที่วันมีหนูน้ำเขาไม่ช่วยดูแล นายวายุ คุณหนูน้ำเนี่ยเขามาประกันตัวกันแล้ว ออกมาได้แล้ว
ออกจากแก๊งกูเนี่ยอย่าหวังเลยนะว่ามึงจะมีความสุข ทุย
ดับลงแล้วไฟที่มันร้อน เมื่อน้ำฉโลมให้เย็น มองเห็นทุกอย่างได้แจ่มชัด พี่เคยเป็น ไฟร้อนตัดสินทุกอย่างด้วยหมัด แรงมา ต้องซัดไม่เคยยอมใคร เจอกับน้องนุ่มนวลดังน้ำเย็น มาพางพรมให้เห็นให้อ่อนไหว เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันเราสองคน ดับแล้วความร้อนรน เรื่องร้ายก็หมดไป เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันด้วยหัวใจ ดับร้อนที่เผาไหม้ รดใจ ให้ชุ่มฉ่ำ
อ่ะน้ำช่วยเป็นค่ารักษาพยาบาลแม่ยุนะ ไปซื้อของมาขายดีกว่าค่ะแม่
อยากขอบคุณที่น้องไม่ทิ้ง แล้วรักกันจริงอย่างนี้ อดทนแม้พี่ทำให้ช้ำ พี่คงตายไปแล้ว ถ้าน้องไม่มีถ้อยคำย้ำเตือนเป็นน้ำรถไฟให้ครา แต่จากนี้พี่ชายขอสัญญา จะเยือกเย็นให้น้องได้อุ่นใจ
เราไม่อยากเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเราจะบวช
เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันเราสองคน ดับแล้วความร้อนรน เรื่องร้ายก็หมดไป เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันด้วยหัวใจ ดับร้อนที่เผาไหม้ รถใจ ให้ชุ่มช่ำ เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันเราสองคน ดับแล้วความร้อนรน เรื่องร้ายก็หมดไป เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันด้วยหัวใจ ดับร้อนที่เผาไหม้ รถใจ ให้ชุ่มช่ำ
เดี๋ยวนี้ไม่เจอกันเลยนะ จะเป็นคนดีแล้วเหรอมึง ได้ข่าวว่าจะไปบวชนี่หว่าฮะ ว่าไง เฮ้ย ตอบดิ นำหน้ามึงไปบวชเนี่ยไม่กลัวศาสนาเขาเสื่อมยังไงวะ ฮะ
เราไม่อยากเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเราจะบวช
เฮ้ย ตอบดิวะ เป็นใบ้เหรอ เฮ้ย แม่งไม่หนุกเลยวะ ไอ้กระจอก ทุย ไปเว้ยพวกเรา
เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันเราสองคน ดับแล้วความร้อนรน เรื่องร้ายก็หมดไป เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันด้วยหัวใจ ดับร้อนที่เผาไหม้ รถใจ ให้ชุ่มช่ำ เป็นไฟกับน้ำที่ผูกพันเราสองคน
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ปิดตายขายตรงอาหารเสริมผ่านจอแก้ว กสทช.เข้มรุกคาดชิงปฏิรูปทีวีดาวเทียม ตัวแทนประกันชีวิตบุญหล่นทับสรรพากรไฟเขียวลดหย่อนภาษีคสช.รับลูกผ่าตัดใหญ่กสทช.สั่งคุมเข้มค่าใช้จ่ายด้านบริหาร คลินิกความงามอัดโปรสุดพลังใส่เกียร์หน้าหนีตายรับวิกฤตซบ เปิดบทพิสูจน์เป้าพันล้าน2ขายตรง2สัญชาติเจอเนสพระราม9เน็ตเวิร์กศึกนี้วัดที่กึ๋น สำรวจขายตรงอิมพีเรียลลาดพร้าวหลายค่ายเก่าใหม่ออกตัวแรงลบอาถรรพ์ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ
พวกเราต้องการปฏิรูปประเทศครั้งใหญ่
พวกเราจะปฏิรูปเกษตรกรไทยให้กินดีอยู่ดีมีอะไรปะ
จะปฏิรูปยังไง ถามหน่อยสิ
ก็ด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์นี่ไง ได้ผลผลิตดีไม่มีเคมีตกค้าง แค่เนี้ยเกษตรกรไทยก็รวยแล้ว จริงไหมพวกเรา ปุ๋ยอินทรีย์ตราบัวทิพย์กับคุณภาพเหนือชั้นระดับสากลกว่า 10 ปีที่เกษตรกรเลือกใช้ สนใจโทร 024415056 024415057 086 341 9611 086 341 9613
กลับมาพบกับรายการลูกทุ่งเพลงดังนะฮะในเบรกที่4นะครับยังอยู่กับเพลงฮิตในใจ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เบรกที่แล้วฮะจตุรทุ่งเราจัดไปหลวงไก่นะฮะบ่าวีนะครับแล้วก็มีคุณวิทย์ไฮเปอร์
วิทไฮเปอร์
เบรกนี้เราเอาใจแบบว่าคุณผู้ชายบ้างดีกว่า
ใช่แล้ว
หรือว่าเอาคุณผู้หญิงดีกว่าที่น่าจะมีความรักที่แบบว่าไม่ค่อยสมหวังสักเท่าไหร่
แหมก็น่าจะมีผู้หญิงบ้างแหละพี่เต้ย เบรกที่แล้วจัดเต็มผู้ชายแน่นเลย
เป็นไง เบรกนี้อ่ะพูดถึงเพลงแรกแล้วกันคุณจินตลาพูนลาภครับชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้
โอ้โห นี่ก็เรียกได้ว่าหายไปนานมากๆเลยจำได้ฟังแตงโมแตงโมแตงโม
โอ้โหเพลงนี้ ประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ยังมันคือเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงครับคนของคนที่
เออ
เป็นคนที่ยังไงเขาเรียกว่านะเป็นคนที่เหมือนกับว่าไปเป็นน้อยเขาไปเป็นน้อยเขาและยอมรับที่จะเป็นน้อยได้
ค่ะ อืม
นะฮะซึ่ง
ก็เหมือนเอาง่ายๆว่ารักแฟนเขาอะแล้วจะทำไงได้ก็รักไปแล้วอะ
ก็อย่างที่บอกไปชีวิตฉันขาดเธอไม่ได้อันนี้ถ้ามองกันจริงๆแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าแต่เรื่องจริงชีวิตจริงเนี่ยมีนะ
มีมันมีอยู่แล้วแต่มันแค่ว่าเข้าใจเลยว่าความรู้สึกบางทีมันห้ามหรือว่ามันบังคับกันไม่ได้จริงๆก็
ใช่ ถูกต้อง แต่ก็อย่าพยายามเลยนะเอาแบบ
ก็ลำบากเหมือนกัน ใช่ใช่
คนที่โสดๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เอาคนที่โสดเนี่ยจะดีกว่า
ใช่
นะครับ
เมื่อกี้ก็รักแฟนเขาไปแล้วพี่เต้ยค่ะมาอีกหนึ่งเพลงกันเลยดีกว่าค่ะตำแหน่งแทนคือแฟนน้อยจากพี่หญิงทิติการของเรานั่นเองก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ค่อนข้างแบบเนื้อหาของเพลงแบบเอาอีกแล้วเป็นมือที่สามเป็นน้อยอีกแล้ว
ครับ อ่ะ ครับ อ่ะ ก็คือเหมือนกับว่าอ่ะพี่ไปเจอเบลที่ผับหนึ่งประมาณนี้เจอกันคุยกัน
อ่ะฮะ เจอแบบร้านนมร้านอะไรอย่างงี้ได้ไหม
<laughs> เอ้าเจอมันดูเป็นเรื่องของความรักมันก็ต้องไปที่ที่มันแบบว่า
พี่เต้ย
pub and restaurant ไปกินข้าว
อ๋อ
ประมาณนั้นแล้วก็บอกว่าเจอเบลถามว่าพี่มีแฟนยังอ๋อโสดครับ
โสดครับแต่จริงแล้วแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โสดครับ ประมาณนั้นแล้วเหมือนว่าพอคุยไปคุยมาปุ๊บผู้หญิงรู้
พอเริ่มคบเฮ้ยเราก็เข้าใจแล้วว่าเป็นแฟนเราอะไรอย่างงี้คบไปคบมาอ่ะไปเสิร์ฟที่หลังเพราะว่าพี่เต้ยแต่งงานแล้วนี่หว่า
ประมาณนั้น อ้าวก็ลืมบอกกันดีวันนั้นมองไม่ได้บอกไปแต่ว่าสุดท้ายเพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงนะครับที่ผู้หญิงเนี่ยขอเดินออกมาเอง
นั่นแน่ <laughs> ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกที่ใจเด็ดเดี่ยวดีชอบ
ใช่คือแบบรักเขาจริงๆอ่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเฮ้ยเขามีอะไรอยู่แล้วมีพันธะอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็เฮ้ย ออกมาเถอะ ถูกต้องนะอ่ะปิดท้ายแล้วกันสำหรับคุณบิวกัลยาณีนะฮะอยากกลับมาอีกเลยอยากกลับมาเพราะเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผู้หญิงที่แบบว่าจับได้ขนาดคาเขาว่าผู้ชายแบบว่ามีชู้มีอะไรอย่างงี้ปุ๊บ
ค่ะ เฮ้ยเบรกนี้
เบรกนี้
น้อยๆทั้งนั้นเลย
จัดเต็มนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือไปแล้วเนี่ยอย่ากลับมาเลยไปแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
ยาวๆเลยจ้า
คือแบบเหมือนผู้ชายมีกิ๊กมีอะไรอย่างงี้แล้วบังเอิญว่าคนที่เป็นที่หนึ่งเนี่ยนั้นจับได้
ประมาณนั้น
แต่ว่าไม่เอาคือแบบเฮ้ยไปเลยอยากได้ไปทั้งคู่เลยเก็บเสื้อผ้าให้ด้วย
ป่ะ ถูกต้อง แล้วก็หลายๆคนน่าจะคุ้นเคยเพลงนี้นะของไฮร็อกนะครับแต่ว่าลองมาดูว่าคุณบิวกัลยาณีเนี่ยบิวกัลยาณีร้องแล้วจะเป็นแบบไหนไปฟังกัน3เพลงเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้ะเจ๊หนูมาสมัครงานจ้ะ
นี่เพิ่งมาจากบ้านนอกละสิ
จ้ะ
อ่ะกุญแจ ส่วนเรื่องค่าเช่าห้องเนี่ย เดี๋ยวฉันจะหักจากเงินเดือนนะ ฉันบอกแกแล้วใช่ไหมว่าฉันเกลียดคนที่เป็นเมียน้อยที่สุด แล้วแกยังจะมาอ่อยผัวฉันอีก
เมียน้อย คำคำนี้ไม่มีผู้หญิงคนไหนอยากที่จะเป็น แต่คนบางคน ก็เลือกให้ตัวเองเป็นที่หนึ่งไม่ได้
ไป ออกไปเลยไป
เพราะชะตาชีวิตชอบเล่นตลกกับคนอย่างเรา
ครับ เรียบร้อยนะครับ เอกสารก็
แล้วมันอาจทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย
เรียบร้อยครับ ได้นั่ง ครับ
ได้แล้วค่ะ
ก็ได้
ได้ครับ ขอโทษครับ
เดี๋ยวค่ะคุณ คุณลืมของไว้จ้ะ
ใจนะ คุณครับ ไปด้วยกันไหมครับ เดี๋ยวผมไปส่ง
ความสัมพันธ์ของเราทั้งสองเริ่มดีขึ้น เราทั้งคู่ต่างเข้าใจกัน จนความสัมพันธ์มันเลยคำว่าเพื่อนไป
ปิดประตูให้นะ
เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้กินนะจ๊ะ
เวลาที่ป๊อกอยู่กับโอป๊อกมีความสุขมากนะรู้ไหม
คบกันมาตั้งนานแล้ว เมื่อไหร่ป๊อกจะพาโอไปเที่ยวบ้านป๊อกบ้างล่ะ
ตอนนี้ญาติผู้ใหญ่มาเต็มบ้านเลยเอาไว้โอกาสหน้าก็แล้วกันนะ
กลับบ้านก็ดึก โทรไปก็ไม่รับโทรศัพท์ คุณทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงอะเราแต่งงานกันมา3 ปีแล้วนะคุณ คุณก็เห็นกันหน้าพ่อแม่ฉันบ้างสิ คุณหัดที่จะสนใจดูแลครอบครัว สนใจฉันบ้างได้ไหม นี่คุณมองอะไรอะ
นอนกอดความเหงา ในวันที่เขาไม่มา อยากโทรไปหาก็กลัวพัญญาของเธอรับสาย นอนรอความหวังที่ได้แค่หวังยังไรจุดหมายคนโสดก็มีถมไปไม่รู้ทำไมต้องรักแฟนเขา นอน